สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับหวยเด็ดจัดไปทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะครับก็นั่นแหละนะฮะในงวดวันที่1กันยานะครับยังไงก็ขอให้โชคดีถูกหวยรัฐบาลแล้วกันนะครับซึ่ง ผมคิดว่าสูตรนี้เนี่ยมีลุ้นเพราะว่านะครับแล้วก็ในหลายๆสูตรเนี่ยให้มาเลขนี้นะครับอาจจะเป็นในสูตรไหนก็สำหรับในสรุปหวยนี่ผมลงให้ไปแล้วนะครับในก่อนหน้านี้นะก็ช่วงนี้ไม่เข้าเลยนะสรุปหวยนะครับก็เลยปรับสูตรใหม่เปลี่ยนสูตรใหม่หวังว่าสูตรใหม่จะมาแล้วกันนะครับอันนี้เป็นสรุปหวยล่าสุดนะก็แคปหน้าจอกันไปแล้วกันนะนำไปพิจารณากันนะก็ขอให้เข้าตรงๆแล้วกันนะตัวเน้นก็สีแดงๆนั่นแหละนะครับซึ่งมาดูในสูตรนี้กันนะครับเนาะก็จะเป็นในหวยสัญจรนะครับล่าสุดเป็นหวยสัญจรที่นะครับแหลมงอบเนาะก็จะเป็นในจังหวัดตราดนะถ้าแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะฮะรูปแบบนี้คล้ายๆกันแบบนี้นะฮะมันก็คล้ายกันกับในต้นปีนะครับต้นปีก็เป็นในรูปแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่ เป็นตรงๆยืนตรงๆแบบนี้นะฮะ ก็จะไปคล้ายกันกับในปีที่แล้วด้วยนะครับช่วงเดือนกันยานะเดือนกันยาเหมือนกันเลยนี่เดือนกันยาปีที่แล้วนะครับปี67อันนี้เดือนกันยาปี68นะครับเนาะซึ่ง เนี่ยมันก็เหมือนกันซึ่งบังเอิญว่าทั้ง2 6เนี่ย รูปคล้ายๆกันรูปคล้ายๆกันมันก็เลขออก94เหมือนกันเลยนะครับนี่ แปลกไหมครับไม่รู้สินะฮะหรืองวดล่าสุด จะออก94นะฮะหรือจะออก54หรือออก06เนี่ย ถ้าไม่94ก็เป็น54หรือ06นะถ้ามันจะออกแบบออกง่ายๆนะ ผมว่ากองสลากน่าจะ ไม่ได้ออกยากแล้วเนาะงวดนี้นะฮะถ้าไม่94มันอาจจะพลิกกลับหัวเป็น46ก็ได้นะครับเหมือนในสูตรในตรงนี้ซึ่งในสูตรในตรงนี้นะฮะก็จะเอาในที่ เอาเฉพาะงวด1กันยานะครับเอาเฉพาะงวด1กันยาก็ไล่มาตั้งแต่ในปี6 5 6 6 6 7 6 5 6 6 6 7ซึ่งเลขนะฮะมักจะไปออกเกี่ยวกับข้อมูลในจังหวัดนะครับอันนี้เป็น น่าจะเป็นที่ นครนายกเนาะ นะครับถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็อันนี้101ก่อนหน้านี้น่าจะเป็นสระบุรีเนาะนะครับน่าจะจำไม่ผิดเนาะ <laughs> ผิดพลาดยังไงขอโทษขออภัยด้วยนะหาปกยังไม่เจอเลยนะครับก็จะเป็นลำดับประชากรนะก็ลำดับประชากรนะครับในแต่ละจังหวัดนี่ก็ลำดับแตกต่างกันออกไปนะฮะเนาะเนี่ยแล้วก็ในปี นครนายกกับล่าสุดตราดเนี่ยนะครับลำดับประชากรใกล้เคียงกันเลย72 73นะฮะหรือจะออก คล้ายๆกันนะฮะหรือจะออกเลขเดียวกันเลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วมักจะเอาในหลักหน่วยนี่แหละไปเพิ่มแต้มหลัก10ก็จะไปเพิ่มแต้ม1แต้มลดแต้มมาอย่างเงี้ยลำดับซึ่งล่าสุดลำดับของจังหวัดตราดเนี่ยก็จะเป็นลำดับที่73นะก็จะนำหลักหน่วยเนี่ยไปเพิ่มแต้มนะทำเหมือนกันทุกๆปี บอกว่าปีนี้อย่าหลุดด้วยกันนะครับเพิ่มแต้มเนี่ยปีนี้มา06ซึ่งมาล่างนะครับมาล่างนี่2ปีติด ก็ตรงนี้เป็นหลักหน่วย อันนี้มา10อันนี้มาหน่วยนะมันน่าจะสลับ10สลับหน่วยนะครับปี67ไปในหลักหน่วย ก็คือ6นะครับล่าสุด มันก็ต้องมาหลัก10นะ3กับ4นี่ก็ซื้อไว้ตรงๆซึ่งผมก็เน้นให้บนทำไมถึงเน้นให้บนเพราะว่ามันมาล่าง2ปีติดๆมันก็ต้องมาบน2ปีติด เนาะ ก็อยู่ในชุดนี้เลยนะฮะ ก็ขอให้โชคดีด้วยกันนั่นแหละนะครับมันอาจจะไม่ใช่94นะครับเหมือนใน2ปกที่ผ่านๆมาก็ได้นะครับมันอาจจะเป็น64ก็ได้นะครับแต่ที่แน่ๆมันก็มีเด่น4นะครับมีเด่น4เนาะ แต่ต้นปีมันไปเด่น4บนล่างแล้วเนาะนะครับ งวดแรกนะ งวด2ก็ ไปเด่น2เนาะ2บนล่าง4บนล่างเนาะงวดแรก งวด2หรือว่างวดนี้จะเป็น3บน3ล่างเนาะ นะถ้า3บน3ล่างที่น่าสนใจก็คือ38คู่เดียวไปเลยนะฮะ หรือมันอาจจะเข้าบนล่างก็ได้เนาะ มันอาจจะเป็น3บน3ล่าง เนี่ยสัญจรปีนี้นะครับ ก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับแหลมงอบอันนี้จะเป็นพิกัดเนาะมันก็ชอบออกในพิกัด นี่เพราะว่าในงวดที่ เป็นจุดชมวิวเหมือนกันเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นจุดชมวิว เหมือนกัน อยู่ภาคตะวันออกเหมือนกันนะครับนี่มันออก92ก็ไปออกในพิกัดนะฮะ นี่91 92อันนี้ของใน สลากที่เป็นท่องเที่ยวเนาะเนี่ยมันเป็นจุดชมวิวเหมือนกันอยู่ตะวันออกเหมือนกันติดทะเลเหมือนกันนะครับหรือว่าอาจจะออกนี่เหมือนกันกับในตรงนี้นะ ก็ที่น่าสนใจก็จะอาจจะออก91 92หรือ1210ก็ได้อยู่ในนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน ก็จะมีในปก งวดที่แล้วเข้า65นะครับสูตรนี้สูตรปกพยัญชนะนะครับก็คือนำพยัญชนะตัวท้ายนะครับนี่เลยนะคำว่าจังหวัดไม่เอา ล่าสุดพยัญชนะตัวท้ายก็จะเป็นบอใบไม้นะฮะ นี่เนี่ยถ้าเอาไปเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับบอใบไม้ลำดับที่26เพิ่มแต้มไปเป็น7ลดแต้มมาเป็น5นะฮะใช้มาก็หลายงวดแล้วเนาะในสูตรนี้นะฮะ เนี่ย11งวดแล้วเนาะถ้าจับเอาแบบนี้นะครับเนาะอาจจับคู่ก็จะได้ในชุดนี้เลยนะฮะ มี64ด้วยนะเมื่อกี้นี้ มี54ด้วยนะครับซึ่งมันออกเลขเดิมมีโอกาสออกได้ไหมสัญจรนะครับอันนี้เป็นชุดเต็มเนาะเดี๋ยวผมทำใหม่เนี่ยให้มันได้น้อยๆชุดเนาะก็เลยตัด7ออก นะเพราะว่า5 6 7เนาะ มันงวดก่อนเนี่ยมันเป็น5 6 7มันไป7แล้วนะครับ ซึ่งถัดมานะครับมัน มักจะ มีไม่เหมือนกันนะก็อาจจะตัด7ออกไปเหลือ5กับ6นี่ก็ได้ในชุดนี้นะครับ ตัวมาจับมาจากไหนเอางวดที่แล้วมาลดแต้มนะครับ6เป็น5 5เป็น4เนี่ย ครั้งก่อนก็ลดแต้มแบบนี้แหละนะครับที่เข้านะครับ เนี่ยก็มี5นะมี6ซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะออก เลขเดิมได้ไหมนะครับ มันก็มีโอกาสออกเลขเดิมได้เนาะ ในปี6นะครับในปี6 66เนี่ย91ยังออก91ได้อีกเลยนะครับ หรือว่าล่าสุดเนี่ยจะออก52มาอีก20มาอีก นะครับเนี่ยสัญจรนะเฉพาะสัญจร แล้วล่าสุดจะเป็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นถ้าไม่ อันนี้ก็เป็นเลขใกล้เคียงเนาะนี่909 09มา19 09 19ใกล้เคียงกันเนาะ9091แล้วก็ในตรงนี้นะครับเหมือนกันนะ93 94ก็เลขใกล้เคียงกันเนาะ หรือว่าล่าสุดเนี่ยจะเป็นในที่52ใกล้เคียง52ก็จะเป็น51หรือ53หรือ42นะหรือ43หรือ53เนี่ยอยู่ในเนี้ยนะเลขใกล้เคียง52เป็น53นะครับหรืออาจจะเป็น26หรือ2 24 42นะหรือจะเป็นล่างนะครับใกล้เคียงล่างก็29หรือ21 29ก็น่าลุ้นนะครับเนาะนี่29 20 29เพราะว่าใน สัญจรก่อนไม่มี9เนาะปกติมันต้องมา9เนาะนี่มี9มี9มี9 3สัญจร มี9มี9มี9 3สัญจร นี่ล่าสุด ซึ่งครั้งก่อนนี่ไม่มี9นะครับก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ยจะต้องมี9นะครับเนาะเหมือนผมเคยเห็นสมาชิกคอมเมนต์มาบอกอยู่ว่านะสัญจรมันต้องมี9นะเนี่ยเพราะว่าปี66ปี67นะเนี่ยมี91สัญจร2สัญจร3สัญจร ปี67มี9มี9มี93สัญจรมันจะมีสัญจรหนึ่งนะครับที่ไม่มี9นะอันนี้ไม่มี9อันนี้ไม่มี9แล้วก็อันนี้ไม่มี9ก็แสดงว่ามันจะมี9 9ตัวไหน9จะจับกับเลขไหนนะครับอาจจะเอา9มาจับกันกับ5กับ6อ๋อ9 5 9 6นะครับอยู่ในนี้มี9ตัวไหนบ้างนะฮะ อยู่ในนี้มี9มีอยู่ในตรงนี้นะในสูตรนี้ สูตรนี้มาจากไหนนะครับสูตรนี้ก็จะเป็นนะครับในที่ ในเลขกุมภาเนาะ กุมภามักจะมาออกกันยานะครับเนาะ ซึ่งเป็นงวดที่2ของปีนะงวดที่2ของปีนี้ปี67นี่2ตัวล่างนะครับมักจะมาออกนะเด่นนะ0กับ9มา0ในงวดกันยาปี67ปี66นะฮะนี่9กับ2ก็มา9เนี่ย ปี65นะ3กับ8ก็มา8ซึ่งในปีล่าสุดเนี่ย มันอาจจะเป็นในงวด17มกราก็ได้นะครับเนาะเพราะว่ามันปีนี้ปี68เริ่มออกวันที่2มกราแล้วเพิ่งเป็นปีแรกนะที่เริ่มออกครับถ้ามันอาจจะเป็นงวดที่2มันอาจจะไม่ใช่กุมภาถ้ากุมภาก็ต้องเป็นเด่น5เด่น1ทั้งงวดที่2ของปีนะครับก็ต้องเป็นใน2กับ3มักจะไปจับกับบนนั่นแหละนะครับ ถ้าตรงนี้จะมามันก็นี่29 39น่าลุ้นนะครับ29 39แล้วก็49นะฮะก็ลองนำไปจับนะครับลองนำไปลุ้นด้วยกันนะถ้าวิ่งตัวหนึ่งก็นะครับมี5ด้วยนะ ก็ถ้าเลขวิ่งเนี่ยในงวดนี้เนี่ยนะครับผมว่า วิ่ง9วิ่ง5นะครับเนี่ย มีลุ้นนะฮะ ทำไมถึง5นะครับเพราะว่านะครับในตรงนี้ดูจากในที่ในตรงนี้นะครับ ดูจากในตรงนี้นี่แหละในปีนี้5กับ1นะก็มี5แล้วก็ในตรงนี้ก็มี5แล้วก็ยิ่งเป็นในตรงนี้นะครับเนี่ย สถิติ นะครับหวยสัญจร2ปีที่ผ่านมานะครับสลับในสัญจรที่3นะครับมาแล้ว2สัญจรสัญจรที่3มักจะเอาในหลัก10สัญจรก่อนหน้ามาเป็นเลขเด่นปี66นะครับ7ก็มา7ปี6 7 9ก็มา9เนี่ยมาในหลัก10เหมือนกันเลยล่าสุด5นี่5ซึ่งเนี่ยฮะมัน ออก50ได้ไหมมันออกได้นะครับซึ่ง ในสถิติที่ผมเขียนเนี่ย เนี่ย ในต้นปีนะครับออก51แล้วมันก็มาออก51ล่างในงวดถัดมา ซึ่งล่าสุดเนี่ย งวด1สิงหาออก50มันอาจจะข้ามมาออก50ตรงนี้ก็ได้หรือมันอาจจะออก52ข้ามมาอีกตรงนี้ก็ได้ ซื้อแค่นี้ไปนะฮะคนจะถูกไม่ต้องไปซื้อเยอะซื้อ52หรือ50นะครับหรือ5อื่นจะเป็น5ตัวไหนยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะงวดที่แล้วใครไม่ถูกงวดนี้ก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีแล้วกันนะครับก็จะเป็นสถิติหวยสัญจรที่ผ่านๆมาเลยนะครับเนาะตั้งแต่ในนะครับหลังโควิดมานี่เลยนะฮะสถิติ จะเป็นเลขไหนนะครับตัวไหนจะออกนะครับเนาะ9จะมาไหมนะครับนั่นแหละเท่าที่ดูแล้วนะครับมันก็นะฮะ ไม่มี9ถัดมามันจะมี9นะครับ สัญจรก่อนหน้า9ไม่ออก เป็นยังคือ9ขาไม่ออกไม่ถูกหวยบ่นะครับถ้า9ไม่มีเลข9นะสัญจรถัดมามันจะมี9ซึ่งมันก็ล่าสุดเนี่ยสัญจรนะครับในตรงนี้ไม่มี9นะฮะสัญจรที่แล้ว1มิถุนาอ้าวล่าสุด9จะออกไหมยังไงก็ฝากกองสลากนะฮะ ออกเลข9ด้วยนะครับเนาะกองสลากใจดีอยู่แล้วนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ